เชิญท่านรัฐมนตรีได้สรุปครับเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ และก็เพื่อนสมาชิกครับ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณ ผู้อภิปราย ทั้งหมด 15 ท่าน เป็นพรรคฝ่ายค้าน 12 ท่าน และก็เป็นพรรค ฝ่ายรัฐบาล 3 ท่าน ท่านประธานที่เคารพครับ เนื่องจาก พระราชฉบับนี้ จริงๆเป็นพระบัญญัติ ที่ถ้าเราเอาตัวเงิน มาใช้เนี่ย มันคง ไม่พอเพียงหรือ ไม่คุ้มค่ากับคนที่ถูก เสียหายไม่ว่าจะเป็นผู้ ถูกคุมขังก็ดีหรือผู้เสียหายจากการละเมิดก็ดี ดังนั้นพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นพระบัญญัติเบื้องต้น ที่เรียกว่าเป็นพระบัญญัติในการรับรองสิทธิ์ รับรองสิทธิ์คือรับรองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ของ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อหรือผู้เสียหาย กับผู้ที่ถูกคุมขังหรือตกเป็นจำเลย หรือผู้ต้องหา ที่เรียกว่าแพะ ดังนั้น ที่หลายท่านกังวลว่า จำนวนเงิน จะน้อยไป หรือจะไม่เหมาะสมนั้นก็อยากจะกราบเรียนว่า ในตัวพระบัญญัติจริงๆในมาตรา 5 เนี่ย การเรียกร้องหรือการใช้สิทธิ์หรือประโยชน์ตามพระราชบัญญัตินี้ ไม่ตัดสิทธิ์ หรือประโยชน์ของผู้เสียหาย ที่พึงได้ตามกฎหมายอื่น ก็จะมีหลายๆอัน หลายคดีว่าถ้าเราไปมีกฎหมายอื่นที่มีการเยียวยาตามกฎหมายอื่นอย่างเช่นภาคใต้เนี่ย เราจ่ายตากใบ หรือเหตุการณ์สะบ้าย้อยหรือกือเซะหรืออื่นๆเนี่ย7.5 ล้าน ใน 7.5 ล้านเขาก็ยังได้รับสิทธิ์ตามพระราชบัญญัตินี้เพราะในภาคใต้มีกฎหมายเฉพาะขึ้นมาที่การกระทำของเจ้าที่รัฐ ดังนั้นจึง แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมถือว่าตอนตั้งคณะกรรมาธิการ เราก็จะเอาเหตุผลทั้ง15ท่าน รวมถึงเหตุผลทางวิชาการต่างๆที่ฝ่ายจะเป็นกฎหมายฉบับนี้ก็ ต้องมีการศึกษาวิจัยมารองรับ ประการสำคัญที่เราเปลี่ยนหลักการ อย่างมากก็คือวันนี้เราเอื้อม ไปถึงผู้ต้องหา คำว่าผู้ต้องหาคือ บุคคลที่ มีการสอบสวนแล้วก็มีการฝากขังฝากขังก็ส่วนใหญ่สูงสุดก็84วัน ที่แล้วสุดท้าย อัยการไม่ฟ้อง เราเอื้อมไปตรงนี้ ก็อยากจะกลับเรียนว่าวันนี้ เรามีคดีระหว่างณวันนี้นะฮะเพิ่งประชุมคณะกรรมการราชทัณฑ์ก่อนที่จะมาเนี่ยอยู่ 530 คน คดีระหว่างเนี่ย เนื่องจากท่านณัฐวุฒิได้พูดกฎหมายเมื่อสักครู่เนี่ยตอนท่านเขียนพรบราชทัณฑ์เนี่ย ท่านไม่ได้เอา คดีระหว่างหรือคดีต่างๆมาไว้ในพรบราชทัณฑ์ ในพรบราชทัณฑ์จะมีเฉพาะ คดีเด็ดขาด ดังนั้นคดีระหว่างเนี่ย ถ้าตามรัฐธรรมนูญเนี่ย เราถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วก็จะปฏิบัติเหมือนคดีเด็ดขาดไม่ได้ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งเราก็เป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยว มิติอีกไม่กี่วันจะมี เรือนจำคดีระหว่างเช่นพิเศษกรุงเทพหรือหลายๆแห่งที่เราจะทำให้เห็น แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากว่าการที่พนักงานอัยการไม่ฟ้อง ไม่ใช่หมายความว่า บุคคลนั้น ไม่ได้กระทำผิด พนักงานอัยการก็ดีพนักงานสอบสวนก็ดีหรือผู้เกี่ยวข้องไม่ฟ้องเนี่ย เป็นเพราะพยานหลักฐาน ไม่พอฟ้อง พยานหลักฐานเนี่ยต้องไปยืมตายืมหูแล้วก็ไปบุคคลที่มาเป็นพยานถ้าเกิดไม่พอฟ้อง มันไม่ใช่เป็นหลักประกันว่าเขา จะไม่ เป็นผู้กระทำผิด เราจึงจำเป็นต้องมีคณะ กรรมการคือเราเห็นด้วยว่าการมีคณะกรรมการเนี่ย มันก็เป็นการอาจจะเป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์ชนิดหนึ่ง แต่เราต้องมีเพราะว่าเนื่องจากว่า ปัจจุบันมีคดีระหว่างที่ 70,000 ฝากคดีเนี่ย พบว่า 44,411 คดี เป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติด เมื่อเป็นคดียาเสพติด ถ้าเกิดว่าถูกจับ แล้วก็ สั่งไม่ฟ้อง ผู้ต้องหายาเสพติดมารับเงินทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่า สังคมอาจจะ มีคางแคงใจ เราจึงต้องเป็น มีคณะกรรมการซึ่งในคดียาเสพติดจริงๆเนี่ยกลุ่มที่จะได้รับผลประโยชน์ในคดีที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยถ้าคดีทั้งหมด กลุ่มที่จะต้องมาถูกพิจารณาตามพรบนี้เมื่อมีผลใช้บังคับ ก็จะมี คดี ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ในเรือนจำ ไม่ใช่ชั้นศาลชั้นต้นตัดสินศาลอุทธรณ์ยังไม่เด็ดขาดเนี่ย มี 16,677 คดี นะคนกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าพนักงานอัยการไม่ฟ้องอาจจะสัก 40% 30% เนี่ย เขาก็จะมาสิทธิ์รับแต่ในจำนวนนี้ เป็นถึง 12,713 คดี 31 คดีเนี่ยเป็นเรื่องยาเสพติด ดังนั้นผมจึงอยากจะกลับเรียนว่าการมีคณะ กรรมการเนี่ยในอดีตนะจำเลย เราจะพิจารณา โดยคำพิพากษาสงสัยแล้วไม่ให้ก็ได้แค่ 20% ส่วนผู้เสียหายเนี่ย 99% ได้หมดนะแต่ตอนนี้พอเรามาแก้กฎหมายเนี่ย จำเลยก็คงจะเป็น 99% แต่ผมก็อยากจะให้มีการสมดุล ใน สังคม เพราะไม่เช่นนั้น ถ้าสังคมไม่สมดุลเนื่องจากว่าการที่อัยการสั่งไม่ฟ้องไม่ใช่หมายความว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดเพียงแต่พยานหลักฐานไม่ฟ้อง ผมต้องขอ กลับขอบคุณครับแล้วเมื่อกี้มีท่านหนึ่งถามว่า ถ้าจะสอบในเรือนจำ ผมก็ ในหลักการต้องให้ได้สอบนะแต่ปัญหาหนึ่งก็คือมสทเนี่ยก็มาสอบในเรือนจำแต่รามคำแหงเนี่ยหนึ่งคนจะได้สอบ ผม มีเคสกรณีก็คือว่า เนื่องจากพรบราชทัณฑ์ฉบับนี้ เขียนให้เฉพาะนักโทษเด็ดขาด อย่างกรณีมีเกิดกับ คุณบุ้งหรือตะวันเนี่ย คือตะวันเนี่ยอยากจะออกไปงานศพ แต่ว่าเมื่อเขาอยู่ในคดีระหว่างเนี่ย จะต้องไปขออำนาจศาล แต่ว่าเนื่องอะไรก็ตามถ้าคดีไม่เด็ดขาดเนี่ย การบริหารโทษ ของราชทัณฑ์เราทำไม่ได้การบริหารโทษราชทัณฑ์เนี่ยผมมีนโยบายเลยถ้าพ่อแม่ใครตายใครเสียชีวิตถ้าคดีเด็ดขาด ต้องให้เขาไปงานศพ ถ้าเขาจะไป หรือถ้าจะเป็นการสอบอย่างนี้ต้องให้ไปอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอกลับไปตรวจสอบอีกทีครับก็ผมต้องขอบคุณ เพื่อนสมาชิกทุกท่านแล้วก็เชื่อว่ากฎหมายฉบับนี้ เป็นกฎหมายที่รับรองสิทธิมนุษยชนนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ